哎呦我去！啊，แดดแรงมากเปรี้ยวมีอันหวานอยู่นะผักก็บนน่ะลูกกูได้จือกันนะให้แกรู้ตอนวะเว้ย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 
กิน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 
สีอันนี้อร่อย
อืมไม่เลยไม่เลยสีแดงอร่อย
สีแดงไม่อร่อยสีแดงมันเปรี้ยว
ไม่เปรี้ยว
อ๋อชิมดู
อืมอร่อย
<laughs> อร่อยยังไงวะแต่ชิโนไปกูย่อหูไล่เตะปะนังอือหือเตะปะนังหล่อไล่กำนันวีระชัยอ่ะลูไปหนัวลูตอนน้องไปอยู่มุกถ่ายคลิปนะแกค่ะช่วงหนูก็จะช่วงหน้ามะม่วงอ่ะเออหน้าเจ้าบัว
กินชอบกิน
หนูกูมัวเจ้าบัวนอนดาวเลยเจ้าบัวกูจื้อเลยเฮ้ที่รู้ทุก <laughs> ใหญ่กว่าหน้า
อยากกิน
ไอ้ลูกตู้ลูกอ่ะยิ่งมัวแล้วนะฮะ
กินกิน
อืม
นี่สองลูกนี่
อืมสองลูกนี่
อยากกิน
สองลูกนี่ว้าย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 สองก็สองก็ก็ให้อีจูลูกเลยไปไปหนูกูมัวพันหนอกูยอพันแล้วจูกูจะปออืมหามัวจ่อหนอฮะ
ลูกเลยวะนี่ลูกช่างใหญ่กว่านิ้วอ่ะใหญ่กว่ามือลูกช่างเลยนะนึกกูมัวยาวไปรอช่างจากอูแบ่งๆเป็นโซนรอเลยเดี๋ยวหนูกูอยากไล่นาส่วนผสมเนาะช่างหนูยอจังบัวช่างหนูกูยอจังบัวฮะแต่ถ้าต่อไปอินจีฮอเตนี่ยอเอ่ออะโวคาโดของช่างเดี๋ยวหนูเตถือกูมัวเอาไปอย่างผสมผสานกันไปเลย
มงเลยของกูมัวฮะนะมงเลยของมงเลยของกูมัวฮะอ่าย้อนเจอมงเลยของแต่กูยอชั่วเจอกาซื้อนะเออชั่วเจอกาไล่เราอีอวดชั่วเจอกาย้อนหนัว
อ๋อน่ะหนูกูอยากช่วยเชกากูกูจะช่วยเชกาเล่นเตาช่างย้อนจนหนูเลยหนูแค่จีหัวมัวผลไม้ซื้อหนูกูมัวเจ้าฮะนะสมุนไพรนะสมุนไพรสมุนไพรมันเอาไปอย่างเลยเออสมุนไพรสมุนไพรมงเกี่ยวสมุนไพรหนูเตยมงเลยสมุนไพรนังเลยเหรอมา แค่แค่รู้แต่หนูอ่ะ มองจะช่วยจับค่ะ อืมกูมองเลยช่วยจับค่ะฮะ
อะโวคาโด ฮะหนูกูยอ ซากุระอ่าซากุระก็ไม่มองบ่ฮู้ได้จังเลย เออ หนูกูสังเกตนะแต่หนูยังว่าไล่นาส่วนผสมตาเลยเพราะว่าหนูมัวอีเจ้าจอมบัวเดี๋ยว ตรงกลางหอเตียเอ่ออะโวคาโดเตเดี๋ยวหนูเตมัวอีเจ้ากาแฟ เส หนูน่ะ น้องมัง จอมมังรอเลยฮะน่ะอ่า จอมมังรอเลยฮะ หนูเต กูยอ จอมบัวฮะ ก็หนูยอจอมบัวพันนั่นจะกูจีเป้าเอ้ลิงตือเป้ากูคอมเมนต์ลูฮะเนาะฮะ ไปกูป้าแต่จอมบัวแต่จอมบัวซื้อก็หนูกูมองเอาไปพันเลยฮะไอ้กูจะป้าแต่ตอนนี้ยอหนูพันตื่นเลยฮะ จอมบัวเอง ลูกน้องลูกเราเลยไอ้ตูจีตูกลางนูเจงมีมีไอ้นูถงก็ยกเขายกเขาเลย ใช้ลูกช่าง ลูกช่าง ใหญ่มาก ลูกช่าง หนูกูยอหนูพันนั่นจะกูจะเพาะ
ต้น
ไปกูจอน้อไปกูยอจอคือเป้านอซื้อ กูจะเป้ายอ ตอนนี้ยอหนูจอตื่น เจ๊มา มอนดาวช่างอะไรแต่จอหล่นหนูซื้อหล่อตู้จืดจืดดาว จมบอกเลยหนูอะไรเลยนะ เออ นางอูกูมัวฮะ จอมบัวเลยจอมบัวเหาะช่วงหนูกูย้อนหน้าจอมบัวแต่หนูกูมัวจอมบัวดาวช่างเลย จอมบัวซื้อเลย อือ
กูต้นต่อกูมั่วมามั่ว
อืม ต้นเนาะ เขาตัง <laughs> จีเขาตังแหละ เอาลูกตื่น เอาลูกตื่นยง
เอาลูกหนัก
ไอ้นี่กูหยังตังเลยแน่ ลูกตรงกลางเนาะมา
ๆอืม
เอ๊ะต้องเก็บมะม่วงยังไงให้ ไปจุกเขาได้จังทะเลหนูจีหอก็ก็ตัวท่านเนาะก็ตัวตุเนาะ อืมเขาไล่เลย มะม่วงใหญ่เท่าหน้า โอ้ยพี่ดองล่าพี่ดองล่าจีทอมหมอมอใส่หมอ ไปเอ๊ะบัญชาอีลูฮะ อ่า ไปและเอาลูเลยอย่าชูลู ชูลู ชูลู สี และเอาลูเลย อ๋อรู้เหรอโอ้ก็เสจะมีมีเนาะเฮ้ก็เสจะมีมีเนาะเฮ้จะมีมีเนาะแล้วมั่วเออม่วงตังเลยเหรอเลยฮะหรือพันยงในหนอละจ้าไปเดี๋ยวติดต่อถ้าจำจริงผิดนะเออของเราเออแต่เรานะอาตาหนึ่งอยู่โมโอจะคล้ายๆกับเอ่อศูนย์วัฒนธรรมอืมในอนาคตเดี๋ยวโมโอศูนย์วัฒนธรรมคือจะไปเรียนรู้มงเลยวิถีชีวิตฮะเนาะหนูก็มาเต้นเนาะหนูเย่หนูเลหนูก็มองไปอย่างคงคือเกี่ยวกับมงเลยวัฒนธรรมย้อนโดยเต้นเนาะฮะนะฮะในถือว่างกู้สามารถตัวศึกษาไล่
กูเอาไอ้กูป่วยแล้วจีไหว
<laughs> ปัวไป
จีไปจีไหว
<laughs> บัวก็บัวจีไหวก็กูย้อก่อย้อต่อเองไม่หมดไม่ผ่ามุกเลยเจ้าก็แหน่ที่ก็ตุ้นเดินรู้เลยอะฮะนี่ไง
สู้
อันนี้เลยมีสองลูกพอดี
เอามาให้ฉันหน่อย
เนาะ โอ้
มาเอามาให้ฉัน
เออถือดีๆโอ้พี่พรโอ้ว้าว
ว่าอย่าขี่ว่าเขายาเด้ไอ้ตัวมันใจจะงงเออลูกช่างโอ้ลูกน้องลูกกากาลูกน้องลูกแม่ว้าวคนละไซส์เลยคนละไซส์เลยนี่ยังตัวเล็กๆจ้ะโอ้ยใช่แล้วอืมไปแกจะจ่อไปลูกให้เตะจะเลยลูกได้เกณฑ์เราเศร้าเลยเอาตรงไหนอ๋อนั่นไงตัวกูจ่อยอย่างกูก็ตัวทะเลกังนี่กังชื่อกะลูกใหญ่มากเลยจอมบัวลูกๆซื้อหนาชิมอนหนูมายอปุ๊บเปิดจัวกว่าอยู่สามารถเก็บเองไล่เหรอสดๆจากต้นมาให้จุมันต้นดิ่งต้นเดาคือเลยล่ะกะ
สั่งนอกต้นเลยตื้อ
ปนังเตปนังเต
ป้านันเต
เออบายบา
บ๊ายบาย
ย